สวัสดีครับ ผมเพชรลือชัย กองพลนครบาลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เก็บตัวมาเป็นเดือนครับตั้งแต่ชกล่าสุด
อ่า อันนี้เลยมาแทนด้วย
ครับ
ใช่ไหมรู้ตัวกี่วัน
ก็รู้ตัวปุ๊บก็มาปั๊บครับ แต่ว่าก็มีรายการวันที่ยี่สิบสองแล้วครับ
อ๋อก็เลยดึงมานี่ก่อน
ครับผม
เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยอึ่งอุบลครับ
อยู่ที่อึ่งอุบล
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั้ง
มีโอเล่เพชรมงคล
อ๋อก็เพื่อพี่ๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุยี่สิบเอ็ดครับผม
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้จะต้องมาเจอกับน้ำสุกเนาะไม่เคยต่อยกันบ้าง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับผม เป็นมวยหมัดครับผม
อ่ะวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมนะครับไม่
อ่าต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ต่างจังหวัดครับ
อ๋อต่อยภูธรเป็นไง
ชนะน็อกยกสองครับ
อันนั้นปล่อยต่อยเนาะ
ครับผม
วันนี้มาล่ามเนินเลยวันนี้ช่างต่อยนะ
ครับผม
วันนี้ต่อยเวทได้ร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับผม
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เราเหรอครับ
อ่ะ
น่าจะเกินนิดนึงครับ
ประมาณ
ปอนด์หนึ่งครับ
กลับมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็คุมคุมนิดนึงครับ
ประมาณ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์ผมหน่อยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนแต่มีรายการอยู่วันที่
เต็มที่ครับผม ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ